สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับ มันมีสิ่งที่ผู้ทำนายเนี่ยควรจะมีอยู่พื้นฐานเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเป็นนักพยากรณ์ที่ดีได้ง่าย ๆ เลยไม่ยากนะครับ แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้นะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ มาติดตามกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ กับ เจ็ด สิ่งที่ผู้ทำนายไพ่ยิปซีควรจะมีนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ผู้ทำนายไพ่ยิปซีที่ดีที่เก่งเลยนะครับ มักจะมีกันเลยนั่นก็คือมีจินตนาการนะครับ เหตุผลเพราะว่าการพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับไพ่ยิปซีไม่ใช่ศาสตร์นะครับคำว่าศาสตร์คืออะไรคำว่าศาสตร์คือสิ่งที่มันเป็นมันเป็นเหตุเป็นผลน่ะมันเกิดขึ้นแบบนั้นเสมอ ยกตัวอย่างเช่นคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งต้องได้สองเสมอ มันมีที่มาที่ไปมีเหตุผล แต่ไพ่ยิปซีไม่ใช่นะครับไพ่เดียวกันบางครั้งในบางสถานการณ์นะครับพยากรณ์ไม่เหมือนกันเลย เพราะมันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ เพราะไพ่ยิปซีไม่ใช่ศาสตร์ ไม่มีใครเรียกว่าไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ใช่ไหมไพ่ยิปซีกับศาสตร์อย่างนี้ไม่มีนะครับไพ่ยิปซีเป็นเรื่องของการสื่อสารระหว่างจิตของคนที่เราพยากรณ์กับจิตของเรานะครับ โดยผ่านทางไพ่ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ไพ่ยิปซีที่ดีเนี่ยเราจำเป็นต้องมีจินตนาการนะครับ เราจะต้องสามารถที่จะใช้ความหมายจากหน้าไพ่นะครับ และก็รู้สึกอย่างไรสื่อสารออกมาเป็นตัวแทนของจิตของเจ้าชะตา พูดสิ่งที่ไพ่ต้องการบอกออกมานั่นเองนะครับ ดังนั้นสังเกตว่าหมอดูไพ่ยิปซีมักจะเป็นผู้หญิง เพราะผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะมีจินตนาการมากกว่าผู้ชายนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวโน้มนะ มีเหมือนกันที่เป็นหมอดูไพ่ยิปซีผู้ชายที่จินตนาการดีๆเก่งๆก็เยอะมากๆเลยนะครับ หรือหมอดูไพ่ยิปซีที่เป็นเพศที่สามนะครับ โอ้เก่งหลายรายมากเลยทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะว่ามีข้อนี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือจินตนาการนะครับ ดังนั้นใครที่อาร์ตอาร์ตหน่อยติดๆหน่อยนะ มักจะทายไพ่ยิปซีได้ดี ใครที่ไม่มีนะครับ เราก็ต้องฝึกคิดนอกกรอบให้มากขึ้น ก็จะช่วยเสริมให้มีจินตนาการที่ดีได้นะครับสำหรับข้อที่สองนะครับ สิ่งที่ควรมีก็คือต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับ การช่างสังเกตนะครับ บางครั้งเราดูรูปลักษณ์ เราดูสัญลักษณ์บางอย่างในไพ่นะครับ และเอามาบวกกับจินตนาการ มันช่วยให้เราพยากรณ์บางอย่างได้ เช่น มีนกสองตัวอยู่ในไพ่หมายถึงอะไรนะครับ หรือในไพ่บางใบนะครับ มีสัญลักษณ์แปลกๆโผล่ขึ้นมานะครับ มีน้ำเทลงพื้นแบ่งเป็นห้าสายหมายถึงอะไร มีผลทับทิมที่เราเห็นเป็นผลไม้เจ็ดผลหมายถึงอะไร สิ่งเหล่านี้การสังเกตเหล่านี้นะครับ จะช่วยให้การพยากรณ์ไพ่นั้นเฉียบคมแม่นยำอย่างน่าใจหายเลยทีเดียวนะครับ และนอกเหนือจากการสังเกตเหล่านี้เนี่ยเราสังเกตจากอากับอาการของผู้ที่มาดูดวงกับเราก็ได้ด้วย ว่าเขาแต่งกายอย่างไร มือไม้เขาแห้งกร้านไหม เขาใส่แหวนแต่งงานหรือเปล่านะครับ เขากัดเล็บไหม เขามีอาการลุกลี้ลุกลนไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะบ่งบอกถึงนิสัยบางอย่างในในตัวเขาได้ด้วย แล้วเมื่อเราเปิดไพ่จะทำให้การทายเนี่ยมันอัศจรรย์แม่นยำลงไปอีกหลายสเต็ปเลยนะครับ ซึ่งการสังเกตเหล่านี้อาจจะสามารถที่จะฝึกฝนได้ด้วยสำหรับคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสังเกตนะครับ และมักจะเป็นอุปสรรคสำหรับมือใหม่ เพราะว่ามือใหม่จะรู้สึกว่าโอ้โหแค่ จำความหมายไพ่ก็ยากแล้ว ยังจะต้องมาตีความอีกเนาะ แถมโดนลูกค้ากดดันอีก มันทำให้การสังเกตพวกนี้เราด้อยลงนะครับ ดังนั้นมือใหม่เนี่ยจึงมักจะขาดข้อนี้มากเลย ก็คือลืมสังเกตนู่นนี่นั่นนะครับ เอาหลักๆแค่สังเกตหน้าไพ่บางทียังลืมเลยด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับมือใหม่เราอาจจะต้องฝึกบ่อยๆนะครับ เราจะต้องเจอสถานการณ์บ่อยๆนะครับ แรกๆก็สามารถดูคนใกล้ชิดเยอะๆนะครับ เพื่อให้ชิน เพื่อให้ลดความตื่นเต้นลงนะครับ ก็จะสามารถที่จะฝึกในเรื่องของการสังเกตได้เพิ่มได้ดีขึ้นนะครับ ใครที่สังเกตได้มากขึ้น ก็จะพยากรณ์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่มีไม่ได้เลยนะครับ ก็คือความขยันหมั่นเพียรนะครับ เอาจริงๆนะ ไม่มีการพยากรณ์สายไหนเลยนะครับ ที่ขาดข้อนี้แล้วจะสำเร็จนะครับ อันนี้คงรู้กันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ทำนายควรจะมีนะครับ ถ้าอยากจะเป็นนักพยากรณ์ที่เก่งและไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ เราต้องขยันหมั่นเพียรนะครับ ต้องฟังคลิปเยอะๆจากอาจารย์ต่างๆ ต้องอ่านหนังสือซ้ำๆ ผมเนี่ยนะครับ มีหนังสือไพ่ยิปซีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเล่มนะครับ ผมอ่านแล้วอ่านอีก บางเล่มอ่าน หกเจ็ด รอบเลยทีเดียว บางไพ่นะที่เรารู้ตัวว่าเราอ่อนนะครับ เราก็ต้องหยิบจับมาอ่านเยอะๆ อ่า ไปเจอหนังสือเล่มไหนก็ลองหยิบเปิดไพ่ใบที่เราอ่อน อ่านบ่อยๆ ความขยันหมั่นเพียรต้องมานะครับ ยิ่งใบไหนเราไม่เก่ง ยิ่งต้องฝึกให้หนักจริงไหมนะครับ เมื่อเรามีความพยายามแน่นอนครับ มันก็ไปถึงฝั่งได้ไม่ยากนะครับ ไม่นานก็จะสามารถพยากรณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เราควรที่จะต้องรู้ให้ลึกก่อนที่จะไปพยากรณ์ใครนะครับ การรู้ให้ลึกในที่นี้ไม่ได้แปลว่า โอ๊ย ต้องแบบแตกฉาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะไปพยากรณ์คนได้ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คำว่ารู้ให้ลึกก็คือเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราสามารถพยากรณ์ได้อย่างถูกต้องตามความหมายของไพ่ก่อน ถ้ายังไม่มั่นใจสามารถเปิดหนังสือได้นะ ไม่ผิด เราจะเห็นหลายๆคนนะ เวลาที่เราดูดวงกันเล่นๆใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไพ่แล้วก็เปิดหนังสืออ่านตามได้ ไม่ผิดนะ ถูกต้องสามารถทำได้นะครับ และก็ทายได้ถูกด้วยนะ บางคนทายแม่นกว่าคนที่ไม่ได้เปิดหนังสือเสียอีกนะครับ เห็นไหมว่าคำว่ารู้ลึกไม่ได้แปลว่า โอ๊ย จะต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกฉานนะครับ แต่แค่ต้องเข้าใจความหมายที่ถูกต้องแท้จริงของหน้าไพ่ใบนั้นๆ และออกคำพยากรณ์ได้นะครับ ซึ่งการที่จะรู้ความหมายทั้งหมดได้นะครับ มันก็คือต้องกลับไปที่ข้อสามนั่นเองก็คือเราต้องพยายามต้องอ่านเยอะๆ ซ้ำทวนเยอะๆ แล้วก็ฝึกเยอะๆ ก็จะช่วยทำให้พยากรณ์ได้ดีขึ้นนะครับ แต่จำไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกความหมาย ต้องจำได้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นคุณอาจจะไม่ได้เริ่มนะครับ หมอดูไพ่ยิปซีหลายๆคนเลยนะครับ ที่ตกม้าตายตรงนี้เป็นนักเรียนที่เก่งมากเลย แต่พอไปทายไม่กล้า เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมเสมอเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเองก็รู้ความหมายไพ่ทุกอย่างแล้วนะครับ ดังนั้นแยกให้ออกนะครับว่าเรารู้ไม่จริง หรือเรารู้จริงแล้วแต่เราไม่กล้าต่างกันเนาะ ดังนั้นแค่เราเข้าใจความหมายนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นพยากรณ์บุคคลต่างๆได้เลยนะครับต่อไปคือข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือคุณจะต้องควรมีวาทศิลป์ที่ดีนะครับ เพราะคุณอาจจะเจอบางคำถามที่จะต้องเลี่ยงคำตอบ ในความเป็นจริงนะครับ หมอดูทุกสายเลยนะ ไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ หมอดูฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ เรามักจะเห็นสิ่งต่างๆมากกว่าที่เราสามารถพยากรณ์ได้ คนบางคนนะดวงไม่ดีเลย นะ แต่เราไม่สามารถพยากรณ์ได้ทั้งหมด เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการตัดกำลังใจเขาเนาะครับ หรือบางครั้งเขาถามคำถามที่ไม่ควรตอบเป็นต้น ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีวาทศิลป์ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยนะครับสำหรับนักพยากรณ์มือใหม่ทุกคนนะครับ ว่าเอ้ยฉันจะฝึกวาทศิลป์ตรงนี้ยังไงให้สามารถผ่านปัญหาผ่านความยากของคำถามต่างๆได้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าผมเคยเจอคำถามจากผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ เขาเป็นผู้หญิงสูงวัยแล้วนะครับ ก็เปิดไพ่ถามเรื่องความรักทั่วไปนะครับ ไพ่ที่ได้คือไพ่เดท นะครับ ซึ่งความหมายของมันคือความตายนะครับ บางตำราเขาจะเรียกว่าผู้หญิงที่ถามเรื่องความรัก และได้ไพ่ใบนี้หมายถึงดวงกินผัวนะครับ ผมมันเป็นคำที่รุนแรงอ่ะ และเราก็ไม่อยากจะไปบั่นทอนกำลังใจเขานะครับ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงมีอายุหน่อยแต่ยังไม่ได้แก่ถึงขนาดที่ มีความรักครั้งใหม่ไม่ได้ใช่ไหม แต่ตอนนั้นผมมือใหม่มากเลยนะครับ ผมก็กลัวไปหมดเลยเหงื่อแตกไม่รู้จะพยากรณ์อย่างไรนะครับ สุดท้ายก็พยายามเนี่ยพยากรณ์เลี่ยงไปนะครับ ว่าเออดวงชะตาแบบนี้นะครับ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ มักจะผิดหวังบ่อยครั้งเลยนะครับ หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะได้คนที่เคยผ่านการหย่าร้างเป็นพ่อม่ายมา ลักษณะนี้ก็เป็นการเลี่ยงนะครับดังนั้นเราจะสามารถมีวาทศิลป์ที่ดีหรือเลี่ยงคำพยากรณ์ที่ดีได้ มันก็ต้องกลับไปที่ข้อห้าใช่ไหม ก็คือเราต้องรู้ความหมายเยอะๆ รู้ความหมายลึกๆนะครับ เราก็จะเอาความหมายอื่นๆเนี่ยออกมาพยากรณ์ได้ดีกว่าการใช้ความหมายตรงๆตามที่อาจารย์บางคนสอนนั่นเองนะครับ อยู่ๆไปบอกว่าดวงคุณดวงกินผัวเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ชีวิตเขาแย่ลงหรือรู้สึก เหี่ยวห่อลงก็ได้จริงไหม อุตส่าห์มาหาหมอดูแทนที่ออกไปจะสบายใจขึ้น มีทางสว่างมากขึ้น แต่กลับกลับบ้านไปพร้อมกับความหมองหม่นมากขึ้น อันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ดังนั้นการฝึกวาทศิลป์วิธีหนึ่งที่ง่ายก็คือรู้ความหมายกว้างๆไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เลี่ยงออกไปเยอะๆนั่นเองนะครับ อีกวิธีหนึ่งในยุคนี้ง่ายมากเลยก็คือลองฟังคำพยากรณ์ของหมอดูท่านอื่นๆนะครับ ใน YouTube มีเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ลองฟังของท่านนั้นท่านนี้ดูไพ่หลายๆใบ จะช่วยให้คุณพยากรณ์ได้เก่งและมีวาทศิลป์ที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเยอะเลยครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ควรมีวิจารณญาณ บางคำถามเนี่ยควรตอบหรือไม่ บางคำถามเนี่ยควรเลี่ยงก็ควรเลี่ยงไปนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องบอกกับเจ้าชะตาว่าคำถามแบบนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ คุณเคยไปดูหมอดูแล้วหมอดูพูดไหมว่าเอ้ย คำถามนี้เขาไม่ให้บอก อ่า เหมือนกับเป็นการอ้างสิ่งลี้ลับไปซะเลยนะครับ ว่าสิ่งลี้ลับของคุณไม่ยอมให้ตอบ ไม่ยอมให้พูดคำถามนี้ เพราะเขารู้ว่าคำถามแบบนี้ทายไปมีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงจำเป็นต้องมีสติและมีวิจารณญาณให้คมชัดว่าเราควรจะทายคำถามนี้ไหมนะครับ อย่าสักแต่เอา ว่าเราต้องรีบทายให้แม่นยำสำคัญนะครับว่าการทายแม่นยำเป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องที่แม่นเป็นเรื่องที่สมควรแต่ควรจะต้องเป็นการทายที่สร้างสรรค์ก่อนนะครับผมนะครับสำหรับผมเองผมยอมเป็นหมอดูที่ทายไม่แม่นแต่ขอให้เขามีหนทางในการแก้ไขปัญหายอมที่จะทายไม่แม่นแต่ให้เขาออกไปใช้ชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างนั้นย่อมดีกว่าจริงไหมอย่าเอาแต่มันสักแต่ทายแม่นนะครับแล้วก็ไม่สร้างสรรค์อะไรนะครับแล้วก็จะส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้อื่นอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับบางคนเชื่อหมอดูมากนะคำพยากรณ์ของเราบางทีมันกระทบหลายคนด้วยไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับดังนั้นจึงควรมีวิจารณญาณนิดนึงว่าคำถามแบบไหนระวังคำถามแบบไหน ไม่เป็นไรทายได้เป็นต้นนะครับข้อสุดท้ายนะครับการเป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีที่ดีนะครับคือคุณควรจะต้องใฝ่รู้เสมออันนี้เป็นข้อที่เจ็ดแล้วนะ การใฝ่รู้จะช่วยให้คุณไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกกับตัวเองว่าเอ้ยฉันรู้ดีแล้วฉันรู้ทั้งหมดแล้วเมื่อนั้นคุณกำลังถอยหลังนะครับเมื่อนั้นคุณกำลังแย่ลงนะครับเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าโลกเรามันพัฒนาไปเรื่อยๆทุกวันนะครับมีของใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันจริงไหมแต่คำพยากรณ์ที่คุณเรียนมาที่คุณศึกษามาเป็นไงมันคงที่ไงมันเท่าเดิมนะครับยิ่งใครไปอ่านตำราโบราณนะมันแทบจะไม่มีคำพยากรณ์ใหม่ๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถหยุดได้เพราะโลกไม่เคยหยุดเราก็ห้ามหยุดนะครับเราต้องเรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติมตลอดเวลาเพื่อที่จะได้มีคำพยากรณ์ที่เหมาะสมกับยุคกับสมัยนั่นเองนะครับสิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นหมอดูที่เก่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเจ็ดข้อนะครับของสิ่งที่ผู้ทำนายไพ่ยิปซีที่ดีควรจะมีนะครับใครที่มีครบทั้งเจ็ดข้อนี้นะครับคุณจะเป็นหมอดูที่แม่นยำและมีคนนับหน้าถือตามากมายนะครับถ้าทำเป็นอาชีพคุณก็จะมีแต่คนเข้ามาใช้บริการแล้วก็ให้ความเคารพแก่คุณนะครับดังนั้นลองเอาไป apply นะครับหลังจากใครที่เริ่มเรียนจบแล้วนะครับอย่าลืมกลับมาทบทวนสิ่งเหล่านี้บ่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นการบอกว่าข้อห้ามทายของหมอดูไพ่ยิปซีมีอะไรบ้างนะครับสำคัญมากๆใครจะเป็นนักพยากรณ์ไม่รู้ข้อนี้ไม่ได้นะครับมาดูกันนะครับติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ